ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับพอลลีนในพอลลีน Channel อีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะพอลลีนนะคะ มีของมาเห่อนะ เป็นของเล่นใหม่ที่พอลลีนเพิ่งจะเริ่มนะคะ เริ่มเข้าสู่วงการนะ อ่า เดี๋ยวเราโชว์เลยดีกว่า เพราะว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้ลองใช้แล้ว สองสาม ครั้งนะคะ เป็นอะไรที่ดีงามมากนะคะ นี่ค่ะ เครื่องนี้นะคะ เอ๊ะ งง ทุกคนคงงง เอ๊ะ อะไร อะไรเป็นกลมๆอ่ะ <laughs> อันนี้คือเครื่อง อ่า ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยเขาใช้ต้องใช้คำว่าเครื่องพ่นไอน้ำใช่ไหม อ่า นะคะ เป็นเครื่องพ่นไอน้ำของเสี่ยวมี่นะคะ นะคะ ก็คือ อ่า เขาก็จะมีเวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพอลิน นี่ พอลินเก็บกล่องเอาไว้นะคะ สั่งมานะคะ นี่นะคะ ตัวกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นภาษาจีนหมดเลยนะ <laughs> อ่านไม่ออก แต่ว่าเราก็ไปดูรีวิวเนาะว่าแบบใช้ยังไง เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะคะ ก็ข้างบนนี่เขาก็จะเป็นนะคะ เขียนยี่ห้อว่าเสี่ยวมี่เนาะ ไม่รู้เห็นไหมอ่ะ แล้วก็บอกว่า Happy Life นะคะ เปิดออกมาเนี่ยเขาก็จะมี อ่า คู่มือให้นะคะ ซึ่งคู่มือนั้นเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะ <laughs> ก็นะ เว้ย เดี๋ยวหันให้ถูกด้านก่อน อ่า เครื่องมือเป็นภาษาจีนหมดเลย แต่ว่าพอลินก็ดูรูปเอานะว่าวิธีการใช้งานยังไงนะ อ่า แล้วเดี๋ยวพอลินจะมาบอกว่าสิ่งนี้นะมันดียังไง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะคะ ที่ เอ่อ ควรจะ อ่า ได้ใช้นะคะ เครื่อง เอ่อ เป็นเครื่องที่จะพ่นความ ความชื้นออกมานะคะ ทีนี้เนี่ย อ่า ตัวเครื่องนะคะ ก็คือพอเราได้เครื่องมาปุ๊บเนี่ย แกะออกมาจากกล่องปุ๊บเนี่ย คือเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่เขาจะมีซีลปิดด้านบนเอาไว้นะคะ ก็เปิดซีลออกนะคะ แล้วก็ชาร์จ เขาจะมีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พอลินก็ชาร์จนะคะ เขาให้สายชาร์จมานะคะ ก็ใช้สายชาร์จเนี่ยนะคะ เสียบนะคะ นะคะ แล้วก็ชาร์จนะคะ ก็เสียบ เสียบที่ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จนะคะ อ่ะ พอชาร์จปุ๊บนะคะ เสียบชาร์จเรียบร้อยนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ นี่นะ นี่เห็นไหมคะ เห็นควันที่ออกมาไหม อ่า นะคะ ก็จะเป็นไอน้ำออกมา คือข้างในเนี่ยนะคะ วิธีการคือเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำ น้ำ น้ำเปล่านี่แหละ ใส่ลงไปเขาก็จะมีขีดให้ใส่นะคะ แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเขาเปลี่ยนสีได้ ดูนะ ดูนะ นี่ นี่ก็เป็นสีแดงนะ นี่เป็นสีเขียว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดในกล้องเนาะ สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ สีม่วง สีชมพูนะคะ มีหลายสีนะคะ อ่า ก็จะแบบว่าเลือกสีได้ตาม ตามแต่เราอยากจะเลือกนะคะ นี่เขาก็จะพ่นออกมาแบบนี้ เอาล่ะ คราวนี้นะ ระหว่างที่เขาพ่นไป คือปกติเนี่ย พอลีนได้ไปศึกษามาเนี่ย พบว่าเครื่องนี้เนี่ย คือเขา เอ่อ เหมือนกับสำหรับเวลาที่อากาศแห้งใช่ไหม ก็คือจะให้ความชุ่มชื้นในห้องนะคะ แต่ว่าเรานะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย ความฮิตของเขาก็คือว่าเราจะเอาน้ำมันหอมระเหยหยดลงไปในนี้นะคะ แล้วเขาก็จะอบอวลไปด้วยกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งพอลีนลองแล้วดีมาก และสิ่งที่จะแนะนำต่อไปนี้ขอเปิดเอาไว้จะได้แบบว่า โอ้ มีความแบบ เออ นี่คือควันของ เอ่อ สูดเข้าไปแล้วก็นะคะ สดชื่น อ่ะ มา มาที่น้ำมันหอมระเหย ซึ่งแนะนำมากสำหรับอันนี้คือพอลีนก็เข้าไปใน Shopee นะ แล้วก็ไปลองหาน้ำมันหอมระเหย มาดูว่าเราจะชอบตัวไหนยังไงเนาะ ก็ลองดูนะคะ ปรากฏว่าก็ไปอันนี้ทดลองเลยครั้งแรกแล้วก็ได้มาได้น้องเขามาสอง สองกลิ่นนะคะ นี่นะคะ ยี่ห้อของเขาคือ Scent Labo นะคะ S C E N T แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ L A B O นะคะ Scent Labo นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Spearmint นะคะ ขนาดของเขาคือ สิบมิลลิลิตร นะคะ เป็น Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Essential Oil มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์มากนะคะ พอลินได้ไปหาข้อมูลมานะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องของการ soothing นะคะ คือพอลินไปดูอ่า เอ่อ คลิปหนึ่งนะในเน็ตอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กนะ เพราะอะไรรู้ไหม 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 นี่ไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา นี่ ตัวการ ตัวการของเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เพราะว่าลื้อนู่นลื้อนี่ไง ใช่ไหมคะ นารุโตะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวการนะคะ ก็ถ้ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็โทษคนนี้นะคะ <laughs> อย่าซนสิลูก เออ <laughs> นะคะ เขาติดพอลีนมาก พอลีนอยู่ที่ไหนนะ เขาก็จะตามไปที่เข้าห้องนงห้องน้ำตามไปหมดเลย อ่ะ เรามาที่ Scent Labo กันต่อนะ อ่าพอลินได้มาสองกลิ่นนะคะ ก็คือ Peppermint กับยูคาลิปตัสนะคะ จริงๆในช็อปเนี่ยเขาจะมีใน Shopee Lazada นะคะมีนะคะ เขามีหลายกลิ่นมาก แต่พอลินลองเลือกมาสองกลิ่นก่อน แล้วก็เขาจะมีสองขนาดคือ สิบมิลลิลิตร กับอีกอันนึงคือใหญ่กว่า เออ ก็ราคาแพงขึ้นกว่า แต่อันเนี้ยไม่แพงอ่ะ แบบสองร้อยประมาณอ่ะ แบบไม่ไม่แพงเลย แล้วแบบ สิบมิลลิลิตร เราเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวขอพูดถึงประโยชน์ของตัว Essential Oil บริสุทธิ์ก่อน ซึ่งอันนี้เขาเคลมว่าเป็น Essential Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือบริสุทธิ์มากนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการ healing นะคะ พอลีนไปดูสารคดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง healing ด้วย essential oil มานะคะ ก็อยากจะแบ่งปันสำหรับคนที่ มีความเครียดหรือว่านอนนอนไม่นอนไม่ดีนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งความเจ็บปวดนะคะ ตามร่างกาย เขาไปทำการทดลองนะคะ อันนี้จะมีเสียงได้ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า น้องนารุโตะจามนะคะ <laughs> มีเสียงกุ๊กกิ๊กเล็กน้อยอยู่ด้านหลังก็ <laughs> ต้องขออภัยนะคะ อ่าโอเค เขาก็คือไปทำการวิจัยนะคะ คนที่กำลังทำคีโมอยู่นะคะ อันนี้เป็นที่เมืองนอกนะเออ ก็คือคนที่กำลังทำคีโมให้คีโมนะคะ เขาก็ให้ดม essential oil แต่ essential oil เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า เขา เข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นการที่จะดมตรงๆจากขวดเลยเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็คือถ้าจะดมก็คือ ใช้ อาจจะหล่น <laughs> ใช้กับเครื่องลักษณะนี้นะคะ หรือ หยดลงในสำลีแล้วดมนะคะ ดมแบบผ่านๆ ดมแบบนี้นะคะ หรือวางไว้ข้างหมอนก็ได้นะคะ อ่า แล้วหรือนะคะถ้าใครมีครีมหรือ body cream ที่ ไม่มีกลิ่นเนาะอ่า หรือกลิ่นไม่ถูกใจเนี่ยก็ใช้ essential oil เนี่ยหยดลงไปใน body cream นะคะ ก็เอามาทาผิวได้นะคะ ก็จะช่วยนะคะ กลับมาเรื่องของอคนที่เขาเวลากำลัง healing เรื่องความเจ็บปวดเนี่ย เขาก็จะให้ดม essential oil นะคะ ช่วงระหว่าง healing นะคะ อันนี้ที่เมืองนอกเนาะ เเขาก็บอกว่าความเจ็บเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ซึ่งอันเนี้ย พอลินก็ไปหาข้อมูลมาในหลายเว็บไซต์วิกิพีเดียหรือว่าหาข้อมูลตามหนังสือต่างๆนะคะ ก็พบว่า essential oil เนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงทั้งตัวพอลินเองเนี่ยที่กลางคืนเนี่ยเวลานอนเนี่ยบางทีเราไอหรือว่าเราเหมือนจะเป็นหวัดหรือว่า หายใจไม่โล่งนะคะ นอนกรนนะคะ essential oil ช่วยได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูวิธีใช้กันนะคะ โอเค พอลินได้มาสองกลิ่นอันนี้นะคะของ Scentlabo เดี๋ยวพอลินจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ นะคะ ของเขาจะเปิดที่ทั้งมีทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะคะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ให้ดู อันนี้ตัวเครื่องซึ่งเดี๋ยวพอลีนปิดเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน อ่ะ ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เอ่อ ตัวนี้นะคะ เปิดออกมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะมีฝาอยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะ ตอนนี้พอลีนใส่น้ำไว้ ไม่กล้าเอียงให้ดูมันจะหก มันก็คือใส่น้ำไว้อยู่ในนี้แหละนะ เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ไว้มันจะมีขีดกำหนด จากนั้นนะคะ อ่ะ วันก่อนนั้นพอลีนได้ลองตัวยูคาลิปตัสไปแล้วดีงามมาก นอนหลับแบบหายใจโล่งมาก ตื่นมาแบบไม่มีเสมหะ ไม่รู้สึกคัดจมูก ไม่รู้สึกฟุดฟิตฟุดฟิต ใครจามตอนเช้า เป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัสนะคะ แนะนำมากเลยจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้พอลีนจะลองตัว เปปเปอร์มินต์ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรีวิวกลิ่นของตัวยูคาลิปตัสก่อนนะ เพราะว่าได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็คือตัวยูคาลิปตัสเนี่ย กลิ่นเขาจะสกัดมาจากใบของต้นยูคาลิปตัสนะคะ กลิ่นเขาจะ soothing มาก จะช่วยให้การหายใจเนี่ยโล่ง ช่วยเรื่องของระบบทางเดินหายใจได้ดีมากๆเลย ปกติพอลีนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยจะบางทีเป็น เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็จะแบบว่ามีอาการของแบบว่าจามบ้าง หรือว่าหายใจไม่สะดวกนะคะ ช่วงระหว่างวันก็มีนะ เอ่อ แล้วก็มีเสมหะบ้างบางครั้ง แล้วก็ไอด้วยนะคะ ก็คือพอลองใช้คือเจ้าเนี่ยสองคืนติดกันตอนกลางคืนนะคะ ช่วงระหว่างวันดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อยไอ ไม่ค่อยรู้สึกระคายคอนะคะ ก็ตัวยูคาลิปตัสกลิ่นเขาจะเป็น อ่า กลิ่นของ ไม่แน่ใจใครเคยดมยูคาลิปตัส มันมีนะแบบพวกตามยาดม แต่ว่าอันนี้มันเป็น essential oil แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง กลิ่นเขาจะเข้มข้นมากนะคะ โอ๊ย น้องนารุโตะร้องเหมียวได้ยินไหม <laughs> อ่า นะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือแนะนำนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจนะคะ อ่ะ มาตัว spearmint วันนี้พลินจะลองตัว spearmint ให้ให้ชมกันนะคะ ตัว spearmint นี่ก็มาในสายเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็น natural spearmint นะคะ นะคะ อ่ะ มา พลินก็จะวิธีการนะคะ เครื่องเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ เราก็เปิดออกมานะคะ อันนี้ปรึกษาคนขายมาเรียบร้อยเนี่ย เปิดออกมาปุ๊บเขาก็จะเป็นหัว drop แบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากนะ อ่ะ แล้วเราก็จะหยดน้องเขาลงไปในนี้สัก สองสาม หยดพอนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แค่นี้ แค่นี้พอเลย สาม หยด แล้วคิดดูดิ สิบ มิลลิลิตร ใช้ สาม หยด เออ เมื่อไหร่หมดเนี่ยนะ แค่นี้นะ เสร็จปุ๊บ เราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาน้องเขาอย่างนี้นะคะ ปิด ปิดฝานะคะ อ่า แล้วก็ครอบเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดเครื่องค่ะ นะคะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะคะ กดปุ่มนี้ปึ๊บ อ่า น้องเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลือกสีได้ตามใจชอบนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ กลิ่น ขอดมหน่อย spearmint เพิ่งลองนะ เออ เออ spearmint เขาจะต่างจากยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสจะแบบว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เรื่องของช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่ว่าคือเขาสายเดียวกันนะคะ สองตัวเนี้ย คือมาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ความสดชื่น ความแบบว่า ช่วยให้โล่งที่คอ โล่งที่จมูกนะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้เขาจะ อืม เย็นกว่า อ่า แล้วก็ อืม หอมอ่ะ เออ บอกไม่ถูก คือกลิ่นจะ จะละมุนนะ แล้วก็ เอ่อ ต่างจากยูคาลิปตัสนะ อันนี้ประเด็นแรกที่พอลินจับได้นะคะ คือยูคาลิปตัสเนี่ยเขาจะมาแบบ มาแบบ healing เลยแหละ สำหรับคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร หายใจไม่ออกเนาะ เป็นหวัด เป็นอะไรเงี้ย แต่ว่า spearmint เนี่ยเขาจะอวนๆกว่า แล้วก็นุ่มๆกว่า เออ แล้วก็จะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ให้ความรู้สึกสดชื่นกว่า สดชื่น เป็นแนวสดชื่นเนาะ แต่ว่าก็สบายจมูก โล่งจมูก คล้ายๆกันนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะดีมากสำหรับคนแนะนำเลย คือยังไงอะ ยูคาลิปตัสเนี่ยต้องมีนะ ถ้าใครเป็นไซนัส เป็นแบบภูมิแพ้เนี่ยต้องมี สำหรับตัวนี้ก็สลับใช้นะ เผื่อบางวันแบบ เออ แบบอันนี้แบบมันจะเบาลงกว่านิดนึง อ่า มันจะเบากว่า แต่ว่าก็ให้ความละมุนนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ไปลองหากันดูนะสำหรับ Essential Oil เพราะว่าพอลินเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ เป็น เป็น Essential Oil ธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วย เอ่อ healing นะคะ คือรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันจะช่วยนะคะ ในเรื่องของ อ่า สุขภาพองค์รวมของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องกินยานะคะ อย่างบางทีถ้าเราแค่แบบว่าคัดจมูกนิดๆหน่อยๆเนี่ย หยดยูคาลิปตัสไปค่ะ แล้วนอนสูดไปนะคะ ตื่นมาโล่งค่ะ โล่งเลย อ่ะ แต่พอลินจะรีวิวนิดนึงว่าอันนี้เนี่ย เสี่ยวมี่รุ่นนี้เนี่ยนะคะ เสี่ยวมี่ไหม ใช่ บางคนของพอลินไป search ดูนะ ก็ ก็บางคนเขาก็อ่าน อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน แต่พอลินเขาเรียกเสี่ยวมี่แล้วกัน ตามความสะดวกของพอลิน ถ้าเรียกผิดต้องขอโทษด้วยนะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งครั้ง เพราะน้ำ น้ำใส่ได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็หยด หยดน้องเขาลงไป สามสี่ หยดอย่างเงี้ยนะ เออ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนั้นพอลิน เอ่อ ก่อนนอนกลับมาปุ๊บอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ เรียบร้อยเนาะ นอนเตรียมตัวจะนอนเนี่ยก็คือ เปิดเจ้าตัวนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็นอน สูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับไปนะคะ ตื่นมากลางดึกนะคะ ก็คือเขาก็จะหมดประมาณ สี่ ชั่วโมงหมด สี่ห้า ชั่วโมงหมด ซึ่งเขาก็จะดับเครื่องไปเองเลยไม่อันตรายนะคะ บางคนเนี่ยคือทุกคนจะทราบว่าพอลินก็จะชอบเทียนหอมเนาะ แต่เทียนเนี่ยบางทีเราจุดแล้วเราเผลอหลับไปเนี่ยบางทีมันอันตรายเหมือนกันถูกไหมอ่านะ แต่อันเนี้ยเขาดับไปเองเลย คือพอสี่ชั่วโมง อื้อหือ น้องนารุโตะเมียวซะ เมียวเมียวมานี่ลูกนารุโตะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็คือ เขาก็จะดับไปเองเลย พอลินตื่นมากลางดึก สามสี่ สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงเนี่ยเขาดับไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยนะ แล้วก็ใช้ได้ดีนะคะ กำลังนึกอยู่เลยว่าจะไปหาเครื่องที่ใหญ่กว่านี้มา อันนี้ลองเครื่องเล็กมาก่อนนะ ไม่แพงด้วยใน Shopee Lazada มีแบบ หกเจ็ดร้อย บาทมีนะ อยากให้ไปใช้ดูแล้วก็หยด Essential Oil ลงไปนะ รับรองว่า Healing นะคะ ความเครียด ความ เอ่อ หายใจไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยได้มาก แล้วก็ Essential Oil จริงๆ เขามีหลาย หลายกลิ่นมากสำหรับยี่ห้อ Scent Labo นะ อันนี้พอ พอลินก็แบบลองเสลองแบบลองลองดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปลองไปตำกลิ่นอื่นมาด้วยนะ ก็จะมีกลิ่นแนวดอกไม้ กลิ่นจัสมิน กลิ่น เอ่อ โรส อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบความหอมแบบสดชื่นสดชื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ กลางวัน สำหรับกลางวัน จะไปลองมาดูเหมือนกันเนาะ เออ ก็นะคะ แนะนำมากเลยนะคะ สำหรับ Scent Labo นี่นะคะ ก็ แล้วก็เครื่องนะคะ เครื่องพ่นตัวนี้นะ ไม่แพงนะ ลองไปหามาใช้ดูกัน รับรองว่าจะติดใจนะ เอาละค่ะ วันนี้เนาะ หมดหรือยัง หมดแล้วแหละ เออ เนาะ ก็แค่นี้ นะคะ เออ เดี๋ยวไว้วันหลังพอลีนนะ จะทำรีวิวเสื้อผ้าสาวอวบ คือพอลีนเนี่ยเป็นสาวอวบนะคะ ชุดนี้นะ เป็นลายสตรอเบอรี่ เห็นไหม น่ารักไหม เออ พอลีนก็มีเสื้อผ้าสาวอวบแบบเยอะมากนะ ใครอยากดูนะ พอลีนรีวิวเสื้อผ้าสาวอวบที่พอลีนมีนะ คอมเมนต์กันมาบอกได้นะ เดี๋ยวพอลีนจะเปิดกรุให้ดูนะว่ามีอ่าเสื้อผ้าสาวอวบอะไรบ้างนะ ซึ่งพอลีนมีเยอะมากนะ เออ ก็ สำหรับวันนี้นะ ลากันไปด้วยกลิ่นนี้เพราะว่า มันฮิลมากเลย รู้สึกสบายมากเลยนะ อยากที่จะไปพักผ่อน สปามากนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะกับคลิปวันนี้ใครนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ กดเป็นกำลังใจให้กับพอลลีนด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อไปนะเราเราควันบังหน้าปะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพอลลีนลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ